มาดูการทำขนมบัวลอยสูตรจีนยูนนานกันครับ ขั้นตอนแรกก็คือการนวดแป้ง โดยใช้แป้งข้าวเหนียวนะครับ เมื่อนวดแป้งได้ที่แล้ว ก็นำมาทำเป็นแผ่นเพื่อห่อไส้ ใช้ถั่วดำกวนเป็นไส้นะครับ แล้วก็ต้มในน้ำร้อน เมื่อแป้งสุกแล้วก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ ตักใส่ถ้วยได้เลย แล้วก็มีเครื่องปรุงได้แก่ น้ำอ้อยเคี่ยว ถั่วเหลืองคั่วบดละเอียด งาดำคั่ว และงาขาวคั่วครับ จากนั้นก็นำเครื่องปรุงใส่ลงไปในถ้วยบัวลอยที่เตรียมไว้ เสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาแบบนี้ เวลากินจะได้รสชาติหวานมัน หอมกลิ่นถั่วเหลืองคั่ว งาคั่ว อร่อยดีครับ กินคู่กับน้ำขิงร้อนๆ ยิ่งเพิ่มความอร่อยเลยล่ะครับ